สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาชื่นชมอวยยศสาวไทยนะครับ ตอนนี้คือเกินคาดมากๆเลยนะครับ ด้วยฟอร์มที่ปังขนาดนี้ ในสถานการณ์ที่ผู้เล่นยังไม่ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาวๆของเราเล่นกันได้เยี่ยมมาก ฟอร์มปังไม่ธรรมดาจริงๆครับ สถิติตอนนี้นะครับกลายเป็นทีมที่สามารถสู้กับทีมอันดับโลกนะครับ ต้นๆได้อย่างสนุก เรามาถึงจุดนี้แล้วจริงๆครับ ไม่ว่าจะเจอผู้เล่นสูงใหญ่อย่างเซอร์เบียจีนก็เอาชนะมาได้ หรือจะกับโปแลนด์เบลเยียมสหรัฐนะครับ ทีมอันดับหนึ่งก็สู้ได้อย่างสนุกนะครับ ฝีมือไม่ได้เป็นรองแบบขาดเลยนะครับ เล่นกันห้าเซตรัวๆ สาวๆของเราฝีมือเจ๋งจริงๆครับ มาถึงตอนนี้ก็น่าปลื้มใจนะครับ สาวไทยดรีมทีมรุ่นใหม่ครั้งแรก โชว์ฟอร์มกับทีมอันดับต้นๆของโลก ผู้เล่นสูงใหญ่ได้ขนาดนี้ มาถึงจุดที่ไม่ธรรมดาแล้วจริงๆครับ สู้ต่อไปนะครับสาวๆ ท็อปสิบ อันดับโลกมีโอกาสมากๆครับ